ผลการจัดโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนหันห้วยทรายพิทยาคม ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เลขที่ 119 หมู่ 8 หมู่บ้านศิริลักษณ์ ตำบลหันห้วยทราย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา มีเนื้อที่ 43 ไร่ 71 ตารางวา ปัจจุบันเปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนทั้งหมด 160 คน คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรในสถานศึกษา ทั้งหมด 17 คน การดำเนินงานตามหลัก 7 มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่มีดังนี้ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายของสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โรงเรียนได้จัดทำนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ จากการประชุมของคณะครู ผู้ปกครอง คณะผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา อีกทั้งมีการทำ MOU ระหว่างองค์กรต่างๆ อาทิเช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงโรงเรียน ได้ถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติงาน โดยมีการขับเคลื่อนทั้งโรงเรียน มีผู้อำนวยการเป็นแกนนำในการให้คำแนะนำ กระตุ้นการเฝ้าระวัง และช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ได้แก่ มีการประชาสัมพันธ์ในชั้นเรียน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน และเพจของโรงเรียนหันห้วยทรายพิทยาคม มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โรงเรียนมีการจัดตั้งคณะกรรมการ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะครูและบุคลากรปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงาน มีการรับสมัครนักเรียนแกนนำโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดตั้งชมรม Gen Z Strong โรงเรียนหันห้วยทรายพิทยาคม และสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อร่วมกันวางแผนในการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการสำรวจการสูบบุหรี่ในโรงเรียนจากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน การคัดกรองจากครูที่ปรึกษาทุกระดับชั้น มีการสำรวจสภาพปัญหาการสูบบุหรี่ในโรงเรียน พบว่ามีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงสูบบุหรี่ ทางโรงเรียนมีความตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้มีการสร้างภูมิคุ้มกันแก่นักเรียน เพื่อป้องกันผู้สูบรายใหม่ ทั้งในโรงเรียนและชุมชนจึงได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมการเดินรณรงค์งดสูบบุหรี่ในวันกีฬาสี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมปรับพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยการทำงานจิตอาสา ปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ทางโรงเรียนได้ติดป้ายและสติกเกอร์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ แสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายให้ชัดเจน ตามบริเวณทางเข้าออกสถานศึกษาทุกช่องทาง รวมถึงทางขึ้นลงอาคาร ภายในอาคารเรียนทุกห้อง โรงอาหาร และห้องน้ำ เขตพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียนแต่ละที่ จะมีการจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยไร้จุดอับสายตา ซึ่งไม่เอื้อต่อการสูบบุหรี่ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมวางแผนหลักสูตรการสอน บูรณาการเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ในรายวิชาต่างๆ อาทิเช่น รายวิชาสุขศึกษา รายวิชาภาษาไทย รายวิชาภาษาต่างประเทศ รายวิชาวิทยาศาสตร์ และรายวิชาศิลปะเป็นต้น มีการบูรณาการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้บูรณาการกับกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด จากผลการดำเนินงาน มีการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องพบว่า มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลง เนื่องจากนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องภัยของบุหรี่ จากการร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และโรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานมาประมวลผล พร้อมทั้งได้ปรับปรุงกิจกรรมใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีจำนวนลดลงต่อไป มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ การมีส่วนร่วมของนักเรียนเพื่อขับเคลื่อนโรงเรียน เฝ้าระวัง ป้องกันโรงเรียนจากเรื่องการสูบบุหรี่ ทางโรงเรียนได้มีการรับสมัครนักเรียนแกนนำโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดตั้งชมรม Gen Z Strong โรงเรียนหันห้วยทรายพิทยาคมขึ้น มีการส่งเสริมนักเรียนร่วมเดินรณรงค์ให้ความรู้ตามบ้านและชุมชน โดยเริ่มให้ความรู้จากบริเวณชุมชน ร้านค้า ร้านอาหารใกล้เคียงโรงเรียน เพื่อขอความร่วมมือให้บริเวณโดยรอบเป็นเขตปลอดบุหรี่ เพื่อสุขภาพที่ดีของเยาวชนไทย มาตรการที่ 6 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการสูบบุหรี่ มีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงจากครูที่ปรึกษา ส่งมายังกิจการนักเรียน เมื่อทราบเรื่องแล้ว จะมีการพูดคุยกับนักเรียนกลุ่มต้นเหตุ และนักเรียนกลุ่มเสี่ยงรายบุคคล มีการเชิญผู้ปกครองพูดคุยหารือ เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา สามารถส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่เข้าสู่ระบบบริการลดละเลิกบุหรี่ตามความเหมาะสม โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง เข้ารับการปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้น ด้วยการทำกิจกรรมจิตอาสา ระหว่างโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนมีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องบุหรี่ร่วมกับชุมชน มีการประชุมผู้ปกครอง สร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับชุมชน ในการเฝ้าระวังบุตรหลานไม่ให้สูบบุหรี่ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบ 100% มีการชี้แจงขอความร่วมมือกับร้านค้า ร้านอาหารภายในและภายนอกโรงเรียน ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่กับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี และโรงเรียนได้เรียนเชิญวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรบ้านหันห้วยทราย มาให้ความรู้เรื่องกฎหมาย และวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหันห้วยทราย มาให้ความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่ โรงเรียนหันห้วยทรายพิทยาคม ได้ใช้นวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการเฝ้าระวัง ป้องกัน ดูแลช่วยเหลือ ตามกระบวนการคุณภาพ POLM ดังนี้ 1. Planning การวางแผน โรงเรียนทำการสำรวจและเก็บข้อมูลจากนักเรียน ครูและบุคลากร เพื่อระบุพื้นที่หรือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องให้ความสำคัญ มีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับมาตรการทั้ง 7 ข้อ เช่น ลดจำนวนผู้สูบบุหรี่ในโรงเรียนให้ได้ภายใน 1 ปี รวมถึงแผนการใช้มาตรการเช่น การรณรงค์ การสร้างนโยบายใหม่ หรือการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดอบรมเกี่ยวกับโทษของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า 2. Organizing การจัดการ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ กำหนดบทบาทของคณะครูและนักเรียนในแต่ละมาตรการ เช่น ให้ครูเป็นผู้ตรวจสอบพื้นที่ปลอดบุหรี่ นักเรียนเป็นผู้ช่วยรณรงค์ เป็นต้น มีการจัดหาอุปกรณ์และวัสดุสำหรับการรณรงค์ เช่น ป้ายประกาศ สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ 3. Leading การนำและสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงจูงใจและการมีส่วนร่วม กระตุ้นให้ทุกคนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการรณรงค์ เช่น การมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ช่วยรณรงค์ หรือการจัดกิจกรรมพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการสูบบุหรี่ 4. Monitoring ติดตามและประเมินผล กำหนดวิธีการติดตามผลของมาตรการ เช่น การสำรวจการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียน การติดตามการปฏิบัติตามนโยบาย หรือการประเมินผลจากสถิติการสูบบุหรี่ เมื่อได้รับข้อมูลจากการตรวจสอบแล้ว จึงนำมาปรับปรุงมาตรการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น การปรับกิจกรรมให้น่าสนใจเข้ากับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือการเปลี่ยนวิธีการรณรงค์ให้มีประสิทธิผลมากขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นความร่วมมือของทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งได้ร่วมมือกันสร้างสภาพแวดล้อม ภายในและภายนอกโรงเรียน ให้เอื้อต่อการสร้างสถานศึกษาปลอดบุหรี่ให้เข้มแข็ง กระทั่งส่งผลทำให้นักเรียนโรงเรียนหันห้วยทรายพิทยาคม มีศักยภาพที่ดียิ่งขึ้น